สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง thiaoouba Prophecy คำพยากรณ์จากเพื่อนต่างดาวเตียโอบ้าหนังสือเล่มนี้เขียนโดยมิเชล เดสมาเก โดยเนื้อหาใน EP ที่ 8 นี้จะยังคงอยู่ในบทที่ 3 มนุษย์คนแรกบนโลกส่วนที่ 3 อย่างที่เธอเห็นการฆาตกรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากเช่นกัน ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรจะถูกพาตัวไปยังห้องพิเศษและทิ้งให้อยู่ตามลำพัง โดยข้างหลังม่านนั้น จะมีนักอ่านใจอยู่ที่นั่น คนคนนี้จะไม่เพียงมีพรสวรรค์พิเศษทางธุรกิจเท่านั้น แต่เขายังคงเพิ่มพูนพรสวรรค์นั้นขึ้นไปอีกด้วยการพยายามในมหาวิทยาลัยพิเศษแห่งใดแห่งหนึ่งอย่างต่อเนื่อง เขาจะสามารถตรวจจับความคิดของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรได้ เธออาจโต้แย้งว่าคนคนหนึ่งสามารถฝึกฝนที่จะทำให้ความคิดว่างเปล่าได้ แต่เธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ในระยะเวลาที่ยาวนานยืดเยื้อได้ถึง 6 ชั่วโมงต่อวันหรอกนะ นอกจากนี้ในช่วงเวลาต่างๆที่เขาหรือเธออาจคาดไม่ถึงที่สุด ก็จะมีเสียงบางอย่างที่กำหนดไว้ล่วงหน้าดังขึ้นมา จนทำให้ผู้ถูกทดสอบเสียสมาธิไป เพื่อเป็นการเผื่อไว้ก่อนได้มีการใช้นักอ่านใจที่แตกต่างกันจำนวน 6 คน ขั้นตอนเดียวกันนี้ก็ใช้กับพยานฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยโดยที่ให้พวกเขาอยู่ในอาคารอื่นซึ่งอยู่ห่างออกไป จะไม่มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้น และใน2 วันต่อมาขั้นตอนดังกล่าวก็จะถูกทำซ้ำคราวนี้เป็นเวลา 8 ชั่วโมง ในวันที่ 4 นักอ่านใจทุกคนจึงทำการยื่นบันทึกต่อคณะผู้พิพากษา 3 คนที่จะไปทำการสัมภาษณ์และซักถามผู้ต้องหาและพยานต่อไป โดยที่ไม่มีทนายความหรือคณะลูกขุนเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้พิพากษาจึงทราบรายละเอียดทั้งหมดของคดีล่วงหน้าอยู่แล้วและต้องการให้แน่ใจในความผิดของผู้ถูกกล่าวหาอย่างสมบูรณ์ ทำไมเป็นงั้นล่ะครับ โทษคือประหารมิเชลแต่เป็นการตายที่แย่มากๆฆาตกรจะถูกโยนทั้งเป็นให้กับจระเข้ส่วนการข่มขืนซึ่งถือว่าเลวร้ายยิ่งกว่าการฆาตกรรมนั้นจะถูกลงโทษอย่างทารุณมากกว่าอีกผู้กระทำความผิดจะถูกทาตัวด้วยน้ำผึ้งและนำไปฝังดินไว้จนถึงระดับหัวไหล่ใกล้ๆกับรังมดแดง บางครั้งความตายอาจต้องใช้เวลานานถึง10หรือ12ชั่วโมงอย่างที่เธอคงเข้าใจแล้วด้วยอัตราอาชญากรรมที่ต่ำมากๆของทั้งสองสายพันธุ์ด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องมีคุกไว้กักขังแต่อย่างใด คุณไม่คิดหรอกหรอครับว่ามันโหดร้ายเกินไป งั้นลองคิดถึงหัวอกของคนเป็นแม่ของเด็กหญิงวัย 16 ปีที่ถูกข่มขืนและฆ่าตายดูสิ ไม่ใช่ว่าเธอจะต้องอดทนต่อการสูญเสียลูกไปเท่านั้น แต่มันยังเป็นไปในแบบที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นคนที่ยั่วยุหรือแสวงหาความสูญเสีย แต่เธอกลับเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุด อาชญากรนั้นในทางกลับกัน กลับต้องตระหนักถึงผลของการกระทำของตัวเองเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงจำต้องถูกลงโทษอย่างโหดร้ายเท่านั้น ตามที่ฉันได้อธิบายไป ความผิดทางอาญาจึงแทบไม่มีเลย กลับมาเรื่องของศาสนา ฉันเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า ทั้งสองสายพันธุ์เชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิด แต่ก็มีความแตกต่างในความเชื่อ ซึ่งบางครั้งทำให้เกิดความแตกแยก มีนักบวชบางคนได้เบี่ยงเบนผู้คนจำนวนมากให้มารวมกันเป็นกลุ่ม ภายใต้การชี้นำในรูปแบบของศาสนาที่แตกต่างออกไป ความแตกแยกได้เกิดขึ้นในหมู่คนผิวดำจนส่งผลกระทบที่ร้ายแรง ที่สุดแล้วคนผิวดำประมาณ 500,000 คนก็อพยพตามนักบวชของพวกเขาไปยังแอฟริกา อันเป็นพื้นที่ที่ทะเลแดงอยู่ในตอนนี้ ในเวลานั้นยังไม่มีทะเลแดงและแผ่นดินเป็นแอฟริกา พวกเขาเริ่มสร้างหมู่บ้านและเมืองต่างๆ แต่ระบบการเมืองดังที่ได้อธิบายให้เธอฟัง ซึ่งมีความยุติธรรมและมีประสิทธิภาพทุกประการ กลับถูกละทิ้งไป เหล่านักบวชเป็นคนที่เลือกหัวหน้ารัฐบาล ดังนั้นผู้นำเหล่านี้จึงกลายเป็นหุ่นเชิดที่พวกเขาบงการได้ไม่มากก็น้อย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนต้องเผชิญกับปัญหาสารพัดมากมายบนโลก ในแบบที่เธอคุ้นเคยดีในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริต การค้าประเวณี ยาเสพติด และความอยุติธรรมทุกรูปแบบ สำหรับคนผิวเหลือง พวกเขามีโครงสร้างที่ดีกว่ามาก และถึงแม้จะมีการบิดเบือนจากศาสนาบ้างเล็กน้อย แต่นักบวชของพวกเขาไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการใดๆของภาครัฐ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสงบและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากสายพันธุ์ผิวดำที่แบ่งแยกดินแดนไปอยู่แอฟริกา ในเรื่องของอาวุธ พวกเขามีอาวุธแบบไหนกันครับ มันค่อนข้างเรียบง่าย และเนื่องจากความเรียบง่ายย่อมเหนือกว่าความซับซ้อนอยู่แล้ว มันจึงทำงานได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งสองสายพันธุ์นำสิ่งที่เราเรียกว่าอาวุธเลเซอร์ติดมาด้วย อาวุธเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มคนพิเศษ ซึ่งในทางกลับกันก็อยู่ภายใต้การดูแลของผู้นำของแต่ละประเทศ ตามข้อตกลงที่มีร่วมกัน แต่ละสายพันธุ์ได้ทำการแลกเปลี่ยนผู้สังเกตการณ์100 คน ซึ่งจะไปปรากฏตัวถาวรในต่างประเทศทุกๆประเทศ ผู้สังเกตการณ์เหล่านี้คือเอกอัครราชทูตและนักการทูตของประเทศตน ขณะเดียวกันก็คอยดูแลเพื่อไม่ให้มีกรณีการมีอาวุธมากเกินไปได้เกิดขึ้น ระบบนี้ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบและรักษาความสงบสุขมาเป็นระยะเวลา 3,550 ปี อย่างไรก็ตาม คนผิวดำที่อพยพไปยังแอฟริกา ไม่ได้รับอนุญาตให้นำอาวุธเหล่านี้ติดตัวไปด้วย เนื่องจากเป็นกลุ่มคนที่แบ่งแยกดินแดนออกไป พวกเขาค่อยๆขยายออกไปทีละเล็กทีละน้อย และได้ไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันเป็นทะเลทรายซาฮารา ในยุคนั้นที่นั่นเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีอากาศเย็นสบาย เป็นที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์อันอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับสัตว์หลากหลายชนิด นักบวชได้ก่อสร้างวิหารขึ้นมา และเพื่อสนองความต้องการเพื่อความมั่งคั่งและอำนาจ พวกเขาจึงจัดเก็บภาษีประชาชนอย่างหนัก ผู้คนที่ไม่เคยรู้จักความยากจนมาก่อน บัดนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองชนชั้นที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ ผู้ที่ร่ำรวยมากและผู้ที่ยากจนมาก แน่นอนว่าเหล่านักบวชเป็นชนกลุ่มแรก เช่นเดียวกับผู้คนที่คอยช่วยเหลือพวกเขา หาผลประโยชน์จากผู้ที่ยากจน ศาสนากลายเป็นการบูชารูปเคารพ และผู้คนพากันเทิดทูนพระเจ้าที่สร้างขึ้นมาจากก้อนหินหรือต้นไม้ โดยมีการถวายเครื่องบูชาให้แก่รูปเคารพ ในระยะเวลาไม่นานนัก นักบวชก็ยืนกรานว่า เครื่องบูชาต่อไปจำต้องเป็นมนุษย์ ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการแบ่งแยก นักบวชใช้ความเจ็บปวด เพื่อให้แน่ใจว่า ผู้คนจะถูกควบคุมให้อยู่ในความไม่รู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยการลดระดับการพัฒนาทางสติปัญญาและทางกายภาพในช่วงหลายปีที่ผ่านไป นักบวชจึงสามารถรักษาอำนาจเหนือประชาชนได้ดีมาก ศาสนาที่ถูกพัฒนาขึ้นนี้ไม่มีอะไรที่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงกับลัทธิที่สร้างแรงบันดาลใจ ก่อนที่จะเกิดการแยกตัวออกมาในตอนแรก ดังนั้นการควบคุมมวลชนจึงเป็นสิ่งจำเป็น กฎจักรวาลกำหนดว่าหน้าที่หลักของมนุษย์ไม่ว่าจะอาศัยอยู่บนดาวดวงใดก็ตาม คือการพัฒนาจิตวิญญาณ นักบวชเหล่านี้ได้ละเมิดกฎพื้นฐานดังกล่าวด้วยการทำให้ทั้งประเทศอยู่ในความเพิกเฉยและนำพาพวกเขาด้วยคำโป้ปดหลอกลวงณจุดนี้เองเราตัดสินใจว่าจะต้องเข้าไปแทรกแซงแล้วแต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นเราได้เสนอโอกาสสุดท้ายให้แก่นักบวช ด้วยการใช้โทรจิตและความฝัน เราได้ทำการติดต่อไปหามหาปุโรหิตโดยบอกว่าการบูชายัญมนุษย์จะต้องยุติลงและประชาชนเหล่านี้จะต้องถูกนำพากลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง มนุษย์ดำรงอยู่ทางกายภาพเพื่อจุดประสงค์ในการพัฒนาจิตวิญญาณเท่านั้น สิ่งที่เขากำลังทำอยู่จึงขัดแย้งกับกฎแห่งจักรวาล มหาปุโรหิตเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากวันรุ่งขึ้นจึงมีการเรียกประชุมนักบวชเพื่อเล่าความฝันของตนเองให้ฟัง ทว่านักบวชบางคนกลับกล่าวหาว่ามหาปุโรหิตคือคนทรยศ ขณะที่คนอื่นบอกว่าเขาแก่ชรามากเกินไปแล้วและสงสัยว่าน่าจะเกิดภาพหลอนบางอย่าง ในที่สุดหลังจากการพูดคุยกันนานหลายชั่วโมงนักบวช12จาก15คนที่ก่อตั้งสภานี้ขึ้นมายังคงยึดมั่นที่จะรักษาศาสนาไว้เช่นเดิมต่อไป โดยอ้างแนวคิดอุดมคติเพื่อคงการควบคุมเอาไว้ และยังส่งเสริมความเชื่อให้ผู้คนพากันหวาดกลัวพระเจ้าผู้อาฆาตพยาบาทซึ่งนักบวชเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลกนี้ไว้ต่อไป พวกเขาไม่เชื่อมหาปุโรหิตที่ได้บอกเกี่ยวกับความฝันเลยแม้แต่คำเดียว ในบางครั้งสถานภาพของพวกเราก็มีความเปราะบางมากเลยนะมิเชล เราสามารถปรากฏตัวพร้อมกับยานอวกาศของเรา และเข้าไปพูดคุยกับนักบวชได้โดยตรง ซึ่งพวกเขาเองก็เคยเห็นยานที่มาจากอวกาศได้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแยกตัวกันเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่หากเราทำแบบนั้นพวกเขาจะโจมตีเราทันทีโดยไม่มีการตั้งคำถามใดๆทั้งสิ้น เพราะพวกเขามีความหวาดระแวงและกลัวที่จะสูญเสียอำนาจที่เหนือกว่าในประเทศชาติของตนไป พวกเขาได้จัดตั้งกองทัพและมีอาวุธที่ทรงพลังมากเพื่อเตรียมไว้ใช้ในการต่อต้านการปฏิวัติที่อาจเกิดขึ้นเราสามารถทำลายนักบวชและเข้าไปพูดคุยกับประชาชนได้โดยตรงเพื่อนำพาทุกคนให้กลับคืนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง แต่ในแง่ทางจิตวิทยานี่อาจกลายเป็นความผิดพลาดก็เป็นได้ ผู้คนเหล่านี้คุ้นเคยกับการเชื่อฟังนักบวชของตนเองและจะไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเราต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวในกิจการของประเทศตน ดังนั้นทั้งหมดที่ทำไป ก็อาจจะกลายเป็นความสูญเปล่าก็เป็นได้ ทว่ามีอยู่คืนหนึ่ง เราได้บินอยู่เหนือประเทศที่ระดับความสูง 10,000 เมตรในเครื่องมือที่เป็นวัตถุทรงกลมของเรา วัดและเมืองศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ1 กิโลเมตร เราได้ทำการปลุกมหาปุโรหิตและสาวก2คนที่เชื่อฟังทุกสิ่งที่เขาพูดให้ตื่นขึ้นด้วยการใช้โทรจิต เราทำให้พวกเขาออกเดินไปยังสวนสาธารณะที่สวยงามอยู่ห่างจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ราว1 กิโลเมตรครึ่งจากนั้นด้วยการใช้ภาพลวงตาแบบหมู่เราทำให้ผู้คุมเปิดเรือนจำและปล่อยตัวนักโทษออกมา เหล่าคนรับใช้เหล่าทหารชาวเมืองศักดิ์สิทธิ์ทุกคนได้ถูกทำให้อพยพออกไปจนหมดเหลือแค่เพียงนักบวชที่ชั่วร้าย12คนคงอยู่ในเมืองประชาชนทั้งหมดได้รับแรงบันดาลใจจากนิมิตแปลกๆบนท้องฟ้าทุกคนจึงรีบเร่งไปที่อีกฟากหนึ่งของเมือง บนท้องฟ้านั้นสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาประชาชนก็คือคนหลายคนที่มีปีกบินวนเวียนอยู่รอบๆเมฆเรืองแสงขนาดมหึมาที่ส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน ทำแบบนั้นได้ยังไงกันครับ ภาพลวงตาแบบหมู่ไงล่ะมิเชล ในระยะเวลาอันสั้นได้มีการเตรียมการเพื่อให้นักบวชชั่วร้าย12คนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพวัตถุทรงกลมจึงเข้าทำลายนักบวชทุกคนรวมทั้งวิหารด้วยอาวุธแบบเดียวกับที่เธอได้เคยเห็นใช้งานจริงมาแล้วก้อนหินแตกกระจายและผนังกำแพงพังทลายลงจนทับถมกันสูง1 เมตรเพื่อที่ซากปลักหักพังของพวกเขาจะเป็นพยานให้เห็นถึงผลที่ตามมาของบาปนี้ที่จริงหากว่าพวกมันถูกกำจัดไปจนหมดสิ้นผู้คนก็จะหลงลืมไปในเวลาไม่ช้าเพราะมนุษย์มักจะลืมได้ง่ายๆ นอกจากนี้เพื่อการสั่งสอนประชาชนเสียงที่เปล่งออกมาจากเมฆที่ส่องแสงได้ตักเตือนว่า ไฟพิโรธของพระเจ้าอาจเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าอะไรก็ตามที่พวกเขาเคยพบเห็นมาอย่างแน่นอนและพวกเขาจะต้องเชื่อฟังมหาปุโรหิตและปฏิบัติตามแนวทางใหม่ที่ซึ่งเขาจะแสดงให้เห็น เมื่อทุกอย่างจบลงมหาปุโรหิตก็ยืนอยู่เบื้องหน้าและปราศัยแก่มวลชน เขาอธิบายให้คนที่ยากจนฟังว่าพวกเขาคิดผิดและตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือทุกคนจะต้องมุ่งมั่นร่วมกันในวิถีใหม่เขายังได้รับความช่วยเหลือในการทำงานนั้นจากนักบวชทั้งสองด้วยแน่นอนว่าในช่วงเวลานั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากแต่พวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากความทรงจำและความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกทำลายลงไป ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาที และนักบวชที่ชั่วร้ายได้ถูกสังหารไปจนหมด ไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ถือได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ของพระเจ้าเพราะมันเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยนักโทษมากกว่า200คนให้เป็นอิสระ ก่อนที่นักโทษจะต้องเผชิญกับการบูชายัญในวันต่อไป รายละเอียดทั้งหมดของเหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ก็มีการบิดเบือนในตำนานและเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ผลที่ตามมาก็คือ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทันที คนรวยที่มีส่วนในการแสวงหาผลประโยชน์จากประชาชน บัดนี้เมื่อคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบวชที่ชั่วร้าย และนครศักดิ์สิทธิ์แล้ว ต่างหวาดกลัวที่จะพบกับชะตากรรมเดียวกัน พวกเขาอ่อนน้อมถ่อมตนลงเป็นอย่างมาก และให้ความช่วยเหลือผู้นำคนใหม่ ในการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น ประชาชนค่อยๆพึงพอใจอีกครั้ง เช่นเดียวกับที่เคยเป็นมา ก่อนการแยกตัวที่เกิดขึ้น พวกเขาทำงานที่มีแนวโน้มไปทางการเลี้ยงสัตว์ มากกว่างานในอุตสาหกรรม หรือในเมือง และกระจายตัวไปอยู่ทั่วแอฟริกา ในช่วงหลายศตวรรษต่อมา และมีจำนวนเป็นหลายล้านคนในที่สุด อย่างไรก็ตาม เมืองต่างๆได้ถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ซึ่งทะเลแดงอยู่ในปัจจุบัน และตามริมฝั่งแม่น้ำใหญ่ที่ไหลผ่านใจกลางทวีปแอฟริกา ผู้คนสามารถพัฒนาขีดความสามารถทางจิตของตนได้อย่างมหาศาล หลายคนสามารถเดินทางด้วยการลอยไป ในระยะทางสั้นๆ และการใช้โทรจิตก็กลับมามีความสำคัญในชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง และกลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไป นอกจากนี้ยังมีกรณีของความเจ็บป่วยทางกายที่บ่อยครั้งสามารถรักษาให้หายขาดโดยการวางมือ ความสัมพันธ์ฉันมิตรได้กลับคืนมาอีกครั้ง โดยมีคนผิวดำจากออสเตรเลียและนิวกินีที่เดินทางมาเยี่ยมพวกเขาเป็นประจำด้วยรถม้าแห่งเปลวเพลิง อันเป็นชื่อที่พวกเขาใช้เรียกยานอวกาศ และทุกวันนี้พี่น้องชาวออสเตรเลียก็ยังคงมีการใช้กันอยู่ สายพันธุ์ผิวเหลืองกลายเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยเริ่มอพยพเข้ามายังแอฟริกาตอนเหนือเป็นจำนวนไม่มากนัก และพวกเขาก็หลงใหลในเรื่องเล่าการมาถึงของพระเจ้าบนรถม้าแห่งเปลวเพลิงด้วย นี่คือวิธีการที่ตำนานใช้เพื่ออ้างถึงการเข้ามาแทรกแซงของเราในเวลาต่อมา คนผิวเหลืองเป็นสายพันธุ์แรกที่ได้มาผสมกับคนผิวดำ ฉันหมายถึงการผสมพันธุ์ทางกายภาพนะ นี่อาจเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ แต่บนดาวบาการาตินีไม่เคยมีสายพันธุ์ใดๆผสมข้ามสายพันธุ์มาก่อน ในแบบที่พวกเขาทำกันบนโลก นักชาติพันธุ์วิทยามีความสนใจอย่างมากในผลลัพธ์ของการรวมตัวกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดชนกลุ่มใหม่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาบนโลก ที่จริงแล้ว ลูกผสมตามที่ฉันเรียกนี้ มีเลือดของคนผิวเหลืองมากกว่าคนผิวดำ ซึ่งพวกเขารู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันมากกว่า อยู่ร่วมกับคนผิวดำหรือผิวเหลืองโดยตรง ในที่สุดพวกเขาก็รวมกลุ่มกัน และไปตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าแอลจีเรีย ตูนิเซีย ทางแอฟริกาตอนเหนือ ดังนั้นสายพันธุ์ใหม่จึงถือกำเนิดขึ้น เป็นสายพันธุ์อาหรับตามที่เธอรู้จัก แต่อย่าเพิ่งคิดว่า พวกเขาจะคล้ายกับสายพันธุ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้อย่างทันทีทันใด เนื่องจากสภาพอากาศและกาลเวลาที่ผ่านไปหลายศตวรรษล้วนส่งผลกระทบทั้งสิ้น เรื่องที่เล่านี้เพียงเพื่อที่จะมอบแนวคิดให้เธอได้รู้ว่า สายพันธุ์ต่างๆ เริ่มต้นการผสมข้ามสายพันธุ์กันได้อย่างไร ดังนั้นทุกๆอย่างจึงดำเนินไปได้ด้วยดีสำหรับผู้อยู่อาศัยบนโลก ยกเว้นเรื่องหนึ่ง นักดาราศาสตร์และนักวิชาการต่างก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เนื่องจากได้ค้นพบว่ามีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่มหึมากำลังมุ่งหน้ามายังโลก มันกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ แต่มันจะมาถึงโลกอย่างแน่ๆ ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน จบ EP ที่ 8 กลับมาติดตามเนื้อหาใน EP ที่ 9 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อมาติดตามเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ